สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งปริศนา อาชญากรรมและการไขคดีที่ซับซ้อนเกินกว่าจินตนาการ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของคดีฆาตกรรมที่ท้าทายทุกตรรกะและเบาะแสเดียวที่เหลืออยู่ คือแว่นตาคู่หนึ่ง แว่นตาที่ดูธรรมดา แต่กลับเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดเผยความจริงอันน่าตกตะลึง ในค่ำคำคืนที่ฝนพรำเสียงไซเรนรถตำรวจดังสนั่นไปทั่วตรอกแคบๆ ใจกลางเมืองหลวง แสงสีฟ้าแดง สาดส่องกระทบผนังอิฐเก่าๆ เผยให้เห็นร่างไร้วิญญาณของคุณวิชัย นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง นอนจมกองเลือดอยู่ภายในห้องทำงานส่วนตัว ที่ถูกจัดไว้อย่างประณีต ตำรวจปิดล้อมพื้นที่อย่างรวดเร็ว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นดินชื้นๆ จากสายฝนที่พุ่ง ยิงหยุดตกใหม่ๆ พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน เคลื่อนไหวอย่างกระฉับกระเฉง ภายใต้แสงไฟฉายที่ส่องไปมา ทุกคนต่างมองหาเบาะแสที่จะนำไปสู่ฆาตกร แต่สิ่งเดียวที่พบคือความว่างเปล่า บนพื้นหินอ่อนสีขาวนวลที่บัดนี้เปรอะเปื้อนคราบเลือดสีเข้ม มีเพียงแว่นตาทรงโบราณคู่หนึ่งตกอยู่ แว่นตาที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้โดยไม่ตั้งใจ เลนส์เก่าคร่ำคร่าบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านไป แว่นคู่นี้ไม่ใช่แว่นตาธรรมดา มันเป็นแว่นตาที่อคิณนักสืบเอกชนผู้มีชื่อเสียงในเรื่องความเฉียบคม และวิธีการสืบสวนที่ไม่เหมือนใคร จะต้องเข้ามาพัวพันกับมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อคิณเป็นชายหนุ่มผู้มีอดีตที่ซับซ้อน เขาเคยเป็นตำรวจมาก่อน แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาสูญเสียความเชื่ออมั่นในระบบยุติธรรม เขาจึงเลือกที่จะเดินออกมา และผันตัวมาเป็นนักสืบเอกชน ความสามารถพิเศษของอคิณคือการสังเกตรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นมองข้าม และการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นเข้าด้วยกันจนกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ คดีของคุณวิชัยดูเหมือนจะไม่มีทางออก ตำรวจพบเพียงแว่นตาคู่นี้ที่ดูเหมือนจะเป็นของตกหล่น ธรรมดาธรรมดา ไม่มีร่องรอย การงัดแอะไม่มีลายนิ้วมือที่ชัดเจน ไม่มีพยานปากเอก ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกวางแผนมาอย่างดี เพื่ออำพรางทุกสิ่ง แต่แว่นตาคู่นี้กลับดึงดูดความสนใจของอคิณอย่างประหลาด ราวกับว่ามันกำลังกระซิบเรื่องราวบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความตายอันเงียบงันนี้ อคิณหยิบแว่นตาขึ้นมาอย่างระมัดระวัง สัมผัสเย็นเฉียบของโลหะ กระทบปลายนิ้วเขา มีชีวิตและกำลังรอคอยใครสักคนมาปลดปล่อยความลับที่มันเก็บงำไว้นอง นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่การไขคดีฆาตกรรม แต่ยังเป็นการเดินทางของการค้นหาความจริง การเผชิญหน้ากับอดีต และการเยียวยาบาดแผลในจิตใจของนักสืบผู้โดดเดี่ยวคนหนึ่ง แว่นตาคู่นี้จะนำพาอคิณไปพบกับอะไร ใครคือฆาตกรตัวจริง และความจริงถานี่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความตายของคุณ วิชัยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของอคิณไปตลอดกาลหรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางสู่โลกแห่งปริศนากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากได้รับมอบหมายให้ทำคดีนี้ อคิณนำแว่นตาคู่ปริศนากลับมายังสำนักงานนักสืบส่วนตัวของเขา ห้องทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารคดีเก่าๆ หนังสือพิมพ์กองโต และกลิ่นกาแฟคั่วบดที่อบอวล อคิณนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าๆของเขา หยิบแว่นตาขึ้นมาพินิจพิเคราะห์อีกครั้ง ภายใต้แสงไฟสลัวจากโคมไฟตั้งโต๊ะ เขาพลิกดูแว่นตาอย่างช้าๆ สัมผัสทุกรายละเอียดของกรอบโลหะที่สึกกร่อน และเลนส์ที่แตกร้าวเล็กน้อย แว่นตาคู่นี้ดูเหมือนจะกระตุ้นความทรงจำบางอย่างในตัวอคิณ ภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เขาพยายามจะลืมเลือน ผุดขึ้นมาในห้วงความคิดของเขาอย่างไม่ตั้งใจ ภาพของกระจกที่แตกละเอียด เสียงกรีดร้องที่ดังแผ่วเบา และเงาตะคุ่มที่หายลับไปในความมืดมิด เหตุการณ์ที่ทำให้เขาสูญเสียคนที่เขารัก และทิ้งรอยแผลเป็นไว้ในใจของเขาตลอดมา อคิณพยายามสลัดภาพเหล่านั้นออกไป เขากลับมาสนใจที่แว่นตาอีกครั้ง เขารู้สึกว่าแว่นคู่นี้มีความพิเศษบางอย่าง ไม่ใช่แค่แว่นตาธรรมดาที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ เขานำแว่นตาไปวางไว้ใต้กล้องจุลทรรศน์ขนาดเล็กที่เขาใช้สำหรับตรวจสอบหลักฐาน เขาปรับโฟกัสอย่างช้าๆ และสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เขาต้องเป็นตัวอักษรหรือสัญลักษณ์บางอย่าง ที่ถูกสลักไว้ด้วยความจงใจ อคิณใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพยายามถอดรหัสสัญลักษณ์เหล่านั้น แต่ก็ไม่พบความเชื่อมโยงใดๆ เขารู้สึกหงุดหงิด แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เขารู้ว่าเบาะแสสำคัญมักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นมองข้าม ในขณะที่เขากำลังจดจ่ออยู่กับสัญลักษณ์ เหล่านั้นแสงสว่างจากเลนส์แว่นตาที่วางอยู่บนโต๊ะเริ่มเรืองรองขึ้นอย่างช้าๆ อคิณสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาหยิบแว่นตาขึ้นมาสวม และทันใดนั้นโลกทั้งใบก็เปลี่ยนไป ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาไม่ใช่ภาพห้องทำงานที่คุ้นเคยอีกต่อไป แต่เป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ ภาพของคุณวิชัยที่กำลังโต้เถียงกับใครบางคนในเงามืด ภาพที่เลือนลางและไม่ชัดเจน แต่ก็มากพอที่จะทำให้อคิณตระหนักว่าแว่นตาคู่นี้มีความสามารถพิเศษ มันสามารถแสดงภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่มันเคยอยู่ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของคดี อคิณรู้แล้วว่าแว่นตาคู่นี้คือเครื่องมือสำคัญที่จะนำเขาไปสู่ความจริง แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจถึงหลักการทำงานของมัน และเขาก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถแสดงภาพเหตุการณ์ทั้งหมดได้อย่างสมคดีนี้ก็กลับมาอีกครั้ง อคิณรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้า เขาจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังของแว่นตาคู่นี้ และเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะเจ็บปวดกว่าที่เขาคิดไว้ ด้วยความสามารถพิเศษของแว่นตาอคิณเริ่มลงพื้นที่อีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้มองหาแค่หลักฐานทางกายภาพ แต่เขากำลังมองหาภาพสะท้อนของอดีต ที่แว่นตาคู่นี้จะเปิดเผยให้เห็น อคิณเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคุณวิชัย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานฝั่งของบริษัท โรงแรมหรูที่เขาเคยเข้าพักบ่อยๆ หรือแม้แต่ร้านกาแฟเล็กๆ ที่เขาชอบไปนั่ง อ่านหนังสือ ทุกครั้งที่อคิณสวมแว่นตาและจดจ่อกับสถานที่ ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็จะปรากฏขึ้นอย่างเลื่อนลาง ราวกับเป็นเงาของความทรงจำที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ บางครั้งเขาเห็นคุณวิชัยกำลังโต้เถียงกับหุ้นส่วนคนหนึ่งอย่างรุนแรงในห้องประชุม บางครั้งเขาเห็นคุณวิชัยกำลังแอบพบกับผู้หญิงคนหนึ่งในมุมมืดของโรงแรม และบางครั้งเขาก็เห็นภาพ พ่อของชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่แอบสะกดรอยตามคุณวิชัยอย่างเงียบๆ ภาพเหล่านั้นเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆ ที่อคิณต้องนำมาปะติดปะต่อกัน เขาจดบันทึกทุกรายละเอียดที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นคำพูด สีหน้าท่าทาง หรือแม้แต่สิ่งของที่อยู่ในฉาก ภาพที่เห็นผ่านเลนส์แว่นตาไม่ได้ชัดเจนเสมอไป บางครั้งมันก็พร่ามัว บางครั้งมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว คำพ่อคินต้องใช้สมาธิอย่างมากระหว่างการสืบสวน อคิณเริ่มสังเกตเห็นความเชื่อมโยงบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ชายแปลกหน้าที่สะกดรอยตามคุณวิชัย ปรากฏตัวในหลายๆ ฉากที่แตกต่างกัน และดูเหมือนว่าเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้มากกว่าที่คิด อคิณเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ว่า คุณวิชัยอาจจะมีความขัดแย้งทางธุรกิจกับใครบางคน หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ลับๆ ที่นำไปสู่ปัญหาอ่อน ยิ่งอคิณสืบสวนลึกลงไปเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพบว่าคดีนี้มีความซับซ้อนมากกว่าที่เขาคิดไว้ในตอนแรก มันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวของการหักหลัง การหลอกลวงและความโลภที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคม อคิณรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารู้ว่าเขาต้องหาความจริงให้ได้ ไม่ใช่แค่เพื่อคุณวิชัย ไอแต่เพื่อความยุติธรรมที่เขาเชื่อมั่น แว่นตาคู่นี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอคิณ มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการไขคดี แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่ช่วยให้เขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนเขาถึงอดีตอันเจ็บปวดที่เขายังไม่สามารถก้าวผ่านไปได้ อคิณรู้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเองในไม่ช้าเพื่อที่จะไขคดีนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ระหว่างการไล่ล่าหาเบาะแสโอคินพบว่าร่องรอยของชายแปลกหน้าที่ปรากฏในภาพจากแว่นตา พาเข้ามายังห้องเก็บเอกสารเก่าๆของสำนักงานคุณวิชัย ห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเอกสารอองโตที่ถูกทิ้งร้างมานานอคิณเดินเข้าไปในห้องอย่างระมัดระวัง กลิ่นอับชื้นและกลิ่นกระดาษเก่าๆคละคลุ้งไปทั่ว เขาเริ่มค้นหาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคุณวิชัยและชายแปลกลุกหน้าคนนั้นในขณะที่เขากำลังรื้อค้นกองเอกสารเก่าๆ แว่นตาที่เขาสวมอยู่ก็เริ่มส่องแสงเรืองรองขึ้นอีกครั้ง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาไม่ใช่ภาพของคดีคุณวิชัยอีกต่อไป แต่เป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตของตัวเขาเอง ภาพที่เขาพยายามจะลืมเลือนมาตลอดชีวิต อคิณเห็นตัวเองในวัยหนุ่มกำลังยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านที่ถูกไฟไหม้ ดวงตาองค์เขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง ภาพของคนที่เขารักถูกหามออกมาจากซากปรักหักพังอย่างไร้วิญญาณ เสียงไซเรนรถดับเพลิง และเสียงร้องไห้ของผู้คนดังระงมไปทั่ว ภาพเหล่านั้นชัดเจนและสมจริง จนอคิณรู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง แว่นตาคู่นี้ไม่ได้แค่แสดงภาพเหตุการณ์ในอดีตของคดีเชื่อมโยงกับอดีตของเขาอย่างลึกซึ้ง มันเป็นแว่นตาของพ่อของเขา นักสืบผู้ยิ่งใหญ่ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้น พ่อของเขาเคยบอกอคิณเสมอว่า แว่นตาคู่นี้มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ แต่ตอนนั้นอคิณยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมัน การเผชิญหน้ากับอดีตอันเจ็บปวดของตัวเองทำให้อคิณรู้สึกสับสนและอ่อนแอ เขาพยายามที่จะถอดแว่นตาออก แต่ราวกับว่ามันติดอยู่กับใบหน้าของเขา ภาพเหล่านั้นยังคงฉายซ้ำไปมาในห้วงความคิดของเขา อคิณรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปในความมืดมิดของความทรงจำที่เจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้น เขาต้องไขคดีนี้ให้ได้ ไม่ใช่แค่เพื่อความยุติธรรมของคุณวิชัย แต่ เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีตที่ตามหลอกหลอนเขามาตลอด อคิณรู้แล้วว่าคดีนี้ไม่ใช่แค่การตามหาฆาตกร แต่เป็นการเดินทางของการเยียวยาจิตใจและการค้นหาความจริงในตัวเขาเอง เขาจะต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดในอดีต และใช้พลังของแว่นตาคู่นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัว และกลายเป็นนักสืบ ฮืบที่สมบูรณ์แบบอย่างที่พ่อของเขาเคยเป็น หลังจากที่อคิณได้เผชิญหน้ากับอดีตของตัวเอง ผ่านแว่นตาคู่ปริศนา เขาก็เริ่มเข้าใจถึงพลังที่แท้จริงของมัน และมุ่งมั่นที่จะใช้มันเพื่อไขคดีคุณวิชัยให้ได้ เขาใช้ข้อมูลที่ได้จากภาพสะท้อนในอดีตของแว่นตา ผนวกกับการสืบสวนตามหลักฐานทางกายภาพที่เขามี เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว และพบว่าชายแปลกหน้าที่สะกดรอยตามคุณวิชัยนั้นคือนายัตธนาอดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจของคุณวิชัยที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันอย่างรุนแรง อคิณสืบสวนติดตามนายธนาไปจนถึงโกดังร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ชานเมือง โกดังแห่งนี้ดูมืดมิดและเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเก่าๆเข้ามาภายใน อคิณเดินเข้าไปในโกดังอย่างระมัดระวัง แว่นตาบนใบหน้าของเขาส่องแสงเรืองรองขึ้นอีกครั้ง ภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นในโกดังแห่งนี้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน อคิณเห็นนายธนากำลังยืนอยู่ต่อหน้าคุณวิชัย ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอย่างรุนแรง เสียงตะโกนดังลั่นไปทั่วโกดัง นายธนาดูโกรธแค้นและผิดหวัง ส่วนคุณวิชัยก็ดูเย็นชาและไม่แย่แส ในที่สุดนายธนาก็หยิบมีดขึ้นมาและแทงคุณวิชัยอย่างไม่ลังเล ภาพนั้นความยุติธรรมมาสู่คดีนี้ให้ได้ ในโกดังร้างที่มืดมิด อคิณเผชิญหน้ากับนายธนา แสงจันทันที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่าง ทำให้เห็นเงาของทั้งสองคนทอดไปตามพื้น อคิณชูแว่นตาคู่ปริศนาขึ้น แสงเรืองรองจากเลนส์ส่องกระทบใบหน้าของนายธนาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง นายธนาความจริงปรากฏแล้ว อคิณกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แว่นตาคู่นี้ได้แสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิด ดดขึ้น นายธนาตัวสั่นเทา เขาพยายามปฏิเสธ แต่ภาพที่ฉายจากแว่นตาของอคิณก็ฉายซ้ำเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุ ภาพที่นายธนาลงมือสังหารคุณวิชัยอย่างเลือดเย็น อคิณไม่ได้แค่ต้องการจับกุมนายธนา แต่เขาต้องการให้ธนายอมรับความผิด และเปิดเผยความจริงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคดีนี้ ทำไม ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ อคิณถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วย ด้วยความโกรธแค้นและความผิดหวัง นายธนาทรุดตัวลงกับพื้น เขาเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เรื่องราวของความขัดแย้งทางธุรกิจที่รุนแรง การถูกหักหลังและความแค้นที่สั่งสมมานาน เขาเล่าถึงแผนการที่เขาเตรียมการมาอย่างรอบคอบ เพื่อที่จะกำจัดคุณวิชัย และการที่เขาพยายามอำพรางทุกสิ่งคดีฆาตกรรมคุณวิชัยได้ปิดฉากลงแล้ว นายธนาถูกจับกุมและสารภาพความผิดทั้งหมด อคิณส่งมอบหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจ และคดีก็ถูกส่งฟ้องศาลในเวลาต่อมา อคิณกลับมายังสำนักงานของเขาอีกครั้ง ห้องทำงานที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด บัดนี้กลับเงียบสงบและเต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งใจ เขานั่งลงที่โต๊ะทำงาน หยิบแว่นตาคู่ปริศนาขึ้นมาพินิจพิเคราะห์อีกครั้ง แว่นตาคู่นี้ไม่ได้ส่องแสงเรืองรองเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันกลับมาเป็นเพียงแว่นตาธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่ง แต่สำหรับอคิณแล้ว มันไม่ใช่แค่แว่นตาธรรมดา มันเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง การค้นหาความจริง และการเยียวยาจิตใจของเขาเอง อคิณมองผ่านเลนส์แว่นตาที่แตกร้าวเล็กน้อย ภาพสะท้อนของตัวเขาเองปรากฏขึ้นในเลนส์ เขามองเห็นรอยยิ้มเล็กๆ บนใบหน้าของตัวเอง รอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความสงบสุขที่เขาไม่เคยรู้สึกมานาน เขาตระหนักว่าการไขคดีนี้ไม่ได้เป็นแค่การนำฆาตกรมาลงโทษ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีตที่ตามหลอกหลอนเขามาตลอด แว่นตาคู่นี้ได้ช่วยให้อคิณมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่ความจริงของคดี แต่เป็นความจริงในตัวเขาเอง มันช่วยกันห้าแบกรับและความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา อคิณรู้แล้วว่าการเป็นนักสืบไม่ได้เป็นแค่การไขคดี แต่เป็นการเข้าใจมนุษย์ และการให้อภัยทั้งผู้อื่นและตัวเอง เขาลุกขึ้นยืน เดินไปที่หน้าต่าง และมองออกไปนอกสำนักงาน แสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาในห้อง ทำให้ห้องดูสว่างไสวและอบอุ่น อคิณรู้สึกการสรรสารเป็นนักสืบ ซึ่งเป็นหน่วยงานตามก็กใจ ทั้งผู้อื่นและตัวเองอิฐของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาได้เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัว และเผชิญหน้ากับความจริง ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน แว่นตาคู่นี้จะยังคงอยู่กับอคิณตลอดไป มันจะเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเดินทางที่ผ่านมา และเป็นแรงบันดาลใจให้เขาก้าวต่อไป ในฐานะนักสืบผู้ที่ไม่ได้แค่ไขคดี แต่ยังเป็นผู้ที่เยียวยาจิตใจของผู้คน มายุติธรรมมาสู่โลกใบนี้ อคิณรู้ว่ายังมีคดีอีกมากมายที่รอคอยเขาอยู่ และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้า หลังจากคดีคุณวิชัยอคิณใช้เวลาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เขาตระหนักว่าแว่นตาของพ่อไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสืบสวน แต่เป็นสะพานเชื่อมเขากับอดีตที่เจ็บปวด และเป็นกุญแจสู่การเยียวยาจิตใจ ภาพไฟไหม้ที่ตามหลอกหลอนเขามานาน เริ่มเลือนลางลงไปในความทรงจำไม่ได้ชัดเจนและรุนแรงเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เขานั่งอยู่ริมหน้าต่างมองออกไปเห็นนุ่นผู้คนใช้ชีวิตประจำวันความวุ่นวายของเมืองหลวงดูแตกต่างออกไปจากที่เขาเคยเห็น เขาไม่ได้มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังอีกต่อไป แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ อคินเข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องหลีกหนี แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่หล่อหลอมให้เขาเป็นเขาในวันนี้ หยิบแว่นตาขึ้นมาสวมอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีภาพหลอนของอดีต ไม่มีแสงเรืองรองที่ผิดปกติ มีเพียงภาพสะท้อนของโลกภายนอกที่ชัดเจนและเป็นจริง อคินรู้สึกถึงความสงบภายในใจที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระหนักอึ้งที่แบกอัพมานาน การเยียวยาจิตใจของอคินไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้อะไร เวลาและความพยายาม เขาเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้และเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงที่ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป อคินเริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น เขากลับไปเยี่ยมแม่ของเขาที่ต่างจังหวัด ไปใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเก่า และเริ่มเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาร์ เอ็น แว่นตาคู่นี้ยังคงอยู่กับเขา มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเดินทางที่ผ่านมาและเป็นสัญญาณของความหง อคินรู้ว่าเขายังคงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกมากมายในอนาคต แต่เขาก็พร้อมที่จะรับมือกับมันด้วยความเข้มแข็งที่เขาได้เรียนรู้จากการไขคดีนี้ และด้วยความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขาไม่ได้เป็นแค่นักสืบที่ไขคดี แต่เป็นนักสืบที่เข้าใจมนุษย์ และเป็นผู้ที่สามารถนำความยุติธรรมมาสู่โลกใบนี้ได้อย่างแท้จริง อาคินรู้ว่าเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเขาก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมต่อไป หลังจากผ่านพ้นคดีคุณวิชัยอาคิน ไม่ได้เป็นเพียงนักสืบที่ไขคดีเก่งกาจเท่านั้น แต่เขายังเป็นผู้ที่เข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น แว่นตาคู่ปริศนาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของบาดแผลในอดีต บัดนี้กลับกลายเป็นเครื่องมือแห่งปัญญาและแรงบันดาลใจ เขาเริ่มรับคดีที่ซับซ้อนมากขึ้น ไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรม แต่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนความทุกข์ทรมาน และความหวัง อาคินพบว่าตัวเองไม่ได้แค่ตามหาฆาตกร แต่เขากำลังช่วยผู้คนค้นหาความจริงในชีวิตของพวกเขาเอง เขาให้คำปรึกษาแก่เหยื่ออาชญากรรม ช่วยเหลือครอบครัวที่กำลังเผชิญหน้ากับความสูญเสีย และเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังท้อแท้ อคิณไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเงินทองหรือชื่อเสียง แต่เขาทำเพราะเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบและแรงผลักดันที่จะสร้างความแตกต่างในสังคม มีอยู่ครั้งหนึ่ง อคิณได้รับแจ้งจากหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังตามหาหลานชายที่หายตัวไป ตำรวจไม่สามารถหาเบาะแสได้ แต่อคิณไม่ยอมแพ้ เขาใช้แว่นตาคู่ใจของเขาในการสืบสวน และพบว่าหลานชายของหญิงชราถูกลักพาตัวไปโดยแก๊งค้ามนุษย์ อคิณใช้ความสามารถทั้งหมดของเขาในการช่วยชีวิตหลาน นานชายของหญิงชรากลับมาได้อย่างปลอดภัย หญิงชรากอดอคิณด้วยน้ำตา แห่งความปิติและกล่าวขอบคุณเขาอย่างสุดซึ้ง เรื่องราวของอคิณเริ่มแพร่หลายออกไป ผู้คนเริ่มรู้จักเขาในฐานะนักสืบแห่งความจริง ผู้ที่ไม่ได้แค่ไขคดี แต่ยังเป็นผู้ที่เยียวยาจิตใจของผู้คน อคิณรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาเข้าใจแล้วว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คือการช่วยเหลือผู้อื่น และการสร้างความแตกต่างในสังคม แว่นตาคู่นี้ยังคงอยู่กับเขา มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเดินทางที่ผ่านมา และเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง อคิณรู้ว่าเขายังคงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอีกมากมายในอนาคต แต่เขาก็พร้อมที่จะรับมือกับมันด้วยความเข้มแข็ง ที่เขาได้เรียนรู้จากการไขคดีนี้ และด้วยความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขาไม่ได้เป็นแค่นักสืบที่ไขคดี แต่เป็นนักสืบที่เข้าใจมนุษย์ และเป็นผู้ที่สามารถนำความยุติธรรมมาสู่โลกใบนี้ได้อย่างแท้จริง อคิณรู้ว่าเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเขาก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคมต่อไป เรื่องราวของนักสืบอคิณ และแว่นตาไขคดีได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้ว จากจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดและบาดแผลในอดีต สู่การค้นพบความจริง และการเยียวยาจิตใจ อคิณได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้มลง แต่อยู่ที่การลุกขึ้นยืนใหม่ ทุกครั้งที่ล้ม และเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความผิดพลาด ในค่ำคืนหนึ่ง อคิณใหญ่ยืนอยู่บนดาดฟ้าของอาคารสูง มองลงไปยังแสงไฟระยิบระยับของเมืองหลวงที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา แสงอาทิตย์ยามอัสดางสาดส่องเป็นสีทองอร่าม ทำให้ท้องฟ้าดูสวยงามราวกับภาพวาด เขายืนนิ่งอยู่นาน สัมผัสถึงสายลมที่พัดผ่านใบหน้า และความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขามองไปยังแว่นตาคู่ปริศนาที่อยู่ในมือ แว่นตาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดบัดนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและปัญญา อคิณรู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่เขาก็พร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งที่เข้ามา และเรียนรู้ที่จะเติบโตจากมัน อาร์ เอ็น เรื่องราวของอคิณไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของนักสืบที่ไขคดี แต่เป็นเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่เผชิญหน้ากับความมืดมิดในจิตใจของตัวเอง และค้นพบแสงสว่างใน ที่สุดมันเป็นเรื่องราวที่สอนให้เราเห็นว่าทุกคนต่างก็มี จุดบกพร่องแต่เราก็สามารถเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ และกลายเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น อคิณยังคงเป็นนักสืบเอกชน และเขาก็ยังคงใช้แว่นตาคู่ใจของเขาในการไขคดี แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เขาทำเพื่อผู้คน เพื่อความยุติธรรม และเพื่อสร้างความแตกต่างในสังคม อคิณรู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุด และเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้า ด้วยความมั่นใจและรอยยิ้ม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาแว่นตาไขคดี รหัสลับแห่งความจริง ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวการสืบสวน สอบสวนที่เต็มไปด้วยปริศนา การไขคดีที่ซับซ้อน และการเดินทางของการเยียวยาจิตใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M เอาไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นในตอนต่อไปนะครับ เรายังมีคดีอีกมากมายที่รอให้คุณมาร่วมไขปริศนาไปพร้อมกับเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ